สวัสดีครับพี่น้องทองเบสทับถนนครับผม
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้ครบรอบวันหกเดือนนะครับผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอ๊ะยัง
อุ้ย
อันนี้ก็จะครบรอบน้ำเขาด้วยหน่อยๆนะคุณ ตอนนี้ก็ได้กินเขาวครับผมกับจิมี่พี่ซีครับผมครูเต้ยครับ
มาเลย
นี่ครับพี่น้องเบิ่งอีหยังเลยของคนไว้ครบรอบครับที่รักเรื่องดีๆมีรางวัล จุ๊บจุ๊บ คือว่าไม่ได้ใจขาดตายเลย เอา เอาของควรยัง
อยากได้ดีเด้อเจ้า
ฮะ ข่อยเลยกินข้าวบ่อิ่ม ให้ข่อยกินข้าวก่อนได้บ่ เอายาย
เปิดที่ได้เปิดไลฟ์เสีย
โอ้ย พี่ซี่มักกล่องใดพี่ซี่กล่องน้อยหรือกล่องใหญ่เห็นบ่มีกล่องน้อยกล่องใหญ่
อันนี้ครับ บ่เลือกครับ
อืม
มักกล้องใด
อย่ากดเด้
เตยจะมักกล่องใดเตย
อย่ากดเด้
เฮ็ดดี
กล่องกลาง
เตยเตยมากองกลางผู้สี่ว่า
เตยเก๋ว่ากล่องกลาง
กล้องแรกไว้
กองไหน
เอ๊ะ
กล้องแรกกล้องแรก
ก็มันมักกล่องน้อยแน่ๆเนี่ย
จะว่ากอง
ยังไง
เอา โอ้ยเขาคือสิกล้ากดแต่เป็นซั่น เอาเอาจะมีแหวนหลายบ่ เอายาย เอายาย เออ จะไปไหมเนี่ย จะไป จะไปไหมเนี่ยจะไปไหมเนี่ย
รางวัลใหญ่
ฮะ
รางวัลใหญ่
ยายจำได้
ใหญ่ทุกอัน ดี ว่าให้โดนหัวจนลืมเลย
โอ้ย ป้าเอาฟังได้มาไว้โดนไล่จนลืมเข้าว่าบ้าหายยังว่าซั่น
อย่ามาเปิดหน้าจะเตือน
เอาก็เย็นงานเนาะ ป้าก็สิเลือกกล้องไหนวะ ดังวันใหญ่ ข่อยก็มักของใหญ่ข่อยจะเลือกกล้องใหญ่ เออข่อยเลือกก่อนได้บ่ เอาตายแล้ววันนี้โอ้ย เศร้าหัว เอา
อ่ะเจ็บละเจ็บละ
เอาขอมาขอมาขอมาของใหญ่ขอมาของใหญ่ก็เลยสิเลือกกล้องใหญ่ เมาซ่าบ่ใจอันนี้
โอ้ย
เจ็บละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เจ็บ
กูเตะกับคน
กินหัดกินกิน
เคยกิน
น้ำลาย
ทีเดียว
เคยกินเคยกิน
น้ำตาเป็นไรอยู่
เนาะ
ยกกล้องเลย
อืมขอขอมา
เตยเจ้าจะเหลือกล้องยังก่อน
กองกลาง
กล้องกลางเจ้าจะเหลือกล้องไหน
เขาเลือกกล้องใหญ่เขามาของใหญ่
กล้องกล้องได้กล้องไงกล้องสุดท้าย
เออ
คู่สี่ว่ากล้องแรก
กูที่ว่ากล้องเลย
เตยว่ากลางเจ้าว่าสุดท้ายบ่
อืม
เดินมึง
นี่พี่น้อง
หนึ่งสองสาม
กูไปเหลืองหัวมันดอกเข้าไปเอาโทรศัพท์ไปฟาดทิมไป โอ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่ที่เศร้าที่เศร้าไงของ ที่เศร้าไงของกูมันแล้ว
วันนี้ก็สองดีเลยมีคนเห็นเงี้ยมีคนเห็นงานสวย เบิ่ง
เบิ่งอีกเบิ่งพี่น้อง
อันนี้เขาทองเมด
เออ
มึงเนออีเตยมัน
ใหญ่เธอแห้งล่างถวยของเจ้า
ไม่อ่านด้วยนะจ๊ะ
เอาของกูสิของกูสิ
พูดสิพูดสิ สบาย
ของกูสิซักผ้าเออสมสมเราสิได้ลูกแล้วล่ะกูสิเห็นบ่เราสิได้ซักผ้าใครแน่ก็ได้กวาดห้อง เอาเอานี้เอาปิดปิดปิดจีบขอศูนย์
รักมาก จุบจุบ
ขอละสร้าง เออขอสร้างให้ครอบครัวเธอแล้ว ขอสร้างให้ครอบครัวเธอแล้ว
เขาก็อยากให้ของขวัญที่รักบ้างไง ไม่สอบเหรอ
โอ้ยจะกันไร กินข้าวต่อดอกกินข้าวกับบ่แซ่บ
เอาก็ก็อยากให้ของขวัญที่รักไงไม่ชอบเหรอ
เออ มันจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับเขา อืมกินขัวไก่ครับเจ้า
น้องเป็นขวก
ลาบไข่บ้านเจ้าบ่ลาบไก่ลาบไข่ อืม ก้อยไข่บ่ขอช่างเลย <laughs> ลาบไข่มันบ่
โอเคเมีย
ข้อยเห็นแต่ลาบไข่กับลาบหมูอันนี้ลาบไข่ข้อยกิน
สุขสันต์วันครบรอบหกเดือนนะครับมีความสุขมากๆนะคะรักกันนานๆมีความสุขให้กันแบบนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณที่จะกวนห้องนะครับ
ปิดคลิปเลย ไม่ผ่านเลย ทำไมดวงไม่ดีเหมือนคนอื่น
โอ้ยเจ็บท้อง พี่ทิพย์เนี่ย
เอาละครับมื้อนี้พี่น้องก็ สรุปกวาดห้องก็ได้เอา ขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาติดตามรับชมครับผมขออนุญาตกินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดเพลงต่อครับพี่น้อง
เอาขึ้นมากวนห้อง
จักหน่อยครับมากว่า
เออบ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องยูทูบทองเมทัศน์ด้วยนะครับพี่น้องบ๊ายบายครับเฟล